นั่งนั่งรถไฟจากกรุงเทพสิบสองชั่วโมงมาหาผมเลยเนี่ย มาหาซีฟ้ากับผมคือแบบเป็นเมนสองคนแต่เมนหลายคนแหละก็เห็นขอถ่ายรูปทุกคนเลย เดี๋ยวผมหาก่อนวันนั้นผมพยายามหาผมหาไม่เจอวันนี้ผมจะพยายามหาอีกครั้งแล้วกัน ผมจะพยายามหาอีกครั้ง เพื่อน้องนิมขม น้องต้องได้มีหน้าเชิดหน้าชูตาในสังคมของการีน่าทอกทอกแห่งนี้ พี่จะพยายามตามหารูปน้องให้เจอให้ได้ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆทั้งสิ้นบนโลกล่า มันมีรูปเดียวอะ ไม่รู้จะหายังไงให้เจอ จะค่อยๆหานะครับ ใจร่มๆไหนๆก็เป็นการจัดรายการชิวๆแล้วเพราะเป็นเป็นห้องเล็กไม่ซีเรียส ได้โปรดออกมาให้พี่เห็นด้วยน้องนิมขมของพี่
น้องคะห้องนี้ก็กดของขวัญได้นะคะ
อืม ไม่เป็นไรแล้วแต่ความพึงพอใจเลย อยากกดเมื่อไหร่ก็กดไม่อยากกดไม่ต้องกด แต่ว่าควรกดเพราะว่า มาจัดรายการให้ดูเนี่ย ไม่ใช่งานรายการกาชาด อารมณ์ประมาณว่าเดินมาแล้วก็จับฉลากเอาพัดลมกลับบ้าน คนห้องกินข้าวกินปลาเหมือนกันใช่ไหม เออดีมากเลยพี่อาบิโดโอเค นี่แหละบอกแล้วไงกดเกินในกระเพาะต้องเป็นแบบนี้ เคยโชว์รูปนี้ให้ดูยัง ซีฟ้าซีฟ้าเด็กติดแม่ ทำเป็นเก๋าเว้ยอยู่เขาใหญ่ทำเป็นเก๋าเจอแม่เอาหัวซุกแม่เลย ทำเป็นเก๋าแม่มาหาตอนเช้าโอ้ยวิ่งไปกอดแม่โอ้ยน้องฟ้าน้องฟ้า แม่งทำเป็นเก๋า ไอ้เจอน้องเจนสองเจอน้องเจนสองบอกว่า ไฟไฟท้าไฟทุกคนเลยเก๋าโอ้ยนักเลงเจอคุณแม่นี่หมดความเป็นนักเลงอย่างรุนแรง อืม ผมหาน้องนิมขมไม่เจอว่ะโอ้ตายตายตาย น้องนิมขมอยู่ไหนเนี่ย โอ้ผมมีอยู่รูปหนึ่งนะ เครื่องผมหรือเครื่องไอ้ฟ้าวะ ผมใช้โทรศัพท์สลับกันบ่อยอะสลับกันถ่ายบ่อยอะ ไม่รู้เครื่องใครเป็นเครื่องใครแม่งงงไปหมด เดี๋ยวนะ ก่อนชีวิตจะอ่อนล้า หมุนตามหมุนเวลา เรียนรู้ตามหาจะมีวันที่ฟ้ากระจ่าง ผู้หญิงสมัยนี้เริ่มมีซิกแพคเยอะกว่าผู้ชายแล้วเนาะเก่งว่ะทำยังไงให้มีวะผมอยากมีมั่งอะ ผมนี่โคตรเซ็งเลย มันมียากมากเลยนะซิกแพคเนี่ย ผมบอกให้ ไม่ใช่เรื่องง่ายมาก เฮ้ยออกกำลังกายเว้ยยิ่งออกก็ยิ่งผอม ผอมไปมันก็ไม่มีอยู่ดีนึกภาพออกปะ การจะมีไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวเชียวนะคุณ อยู่ไหนอยู่ไหน นิมคมนิมคมมันเลยมาแล้วเนี่ย วันนี้ผมจะไม่ได้เจอน้อง นี่นี่ ถ้าเทียบน้องนิมขมเนี่ยนะซีฟ้าก็มีตัวท็อปคนหนึ่งมีคนนี้เป็นตัวท็อปมาก ชื่อชื่อผมตั้งชื่อให้เขาว่าพี่ทูว่าแกใช้โทรศัพท์ทูซึ่งถ่ายรูป รู้จักไหมคนนี้เนี่ยเห็นแต่ข้างหลังน่าจะพอรู้จักนะใครที่ตามงานบ่อยๆพี่พี่โทรศัพท์ทูเนี่ย เดี๋ยวข่าวว่าพี่คนนี้เคยออกหนังสือหน้าหนึ่งด้วยนะเว้ย เออไทยรัฐดังมากคนเนี้ย เป็นไอดอลมันถ่ายหมดอะผมเห็นมันถ่ายผมชอบถ่ายแอบแอบถ่าย ตลอดเวลาผมมีความสุขกับการได้ถ่าย happy มาก เออเอ้ย ชอบหกพัดจังมัน เก็บโทรเก็บข้อความได้แบบอะไรได้เยอะดี เจอละ นี่รูปนี้ก็ได้วะนี่นี่น้องคนนี้น้องคนนี้ น้องคนกลางจอนี่เลย นี่แหละคนเนี้ยคนที่ใส่หมวกเนี่ย เนี่ยไปใครเจอน้องคนนี้นะ คุณลองดูนะน้องคนนี้เนี่ยแฟชั่นโหดมาก สุดนี่หมวกฟ้าเนี่ย เนี่ยคนเนี้ย ไปหาดูได้ น้องคนเนี้ยแฟชั่นโหดมากจริงๆน้องก็จะแต่งตัวมีสไตล์เว้ยเท่มาก เราดู ในที่สุดก็เจอคุณน้องนิมผมแล้วผมพยายามหาเต็มที่เลย <laughs> คุณว่าผมหน้าหม้อไหม คุณคุณว่าผมหน้าหม้อไหมให้ถ่ายให้ถ่าย หน้าหม้อไหม มากเลยเหรอ มากเลยเหรอ